สีมันดูเป็น everyday ได้ ทาไปเรียนทาไปไหนก็ได้ ดูเป็นคนสุขภาพดีที่แท้จริง เฮ้ยมันเวอร์ไปปะคือมันจะติดทนเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องเดีย Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดียจะมาแชร์ลิป MLBB ทั้งหมด ห้า แท่งของเดียนะคะ ที่เดียรู้สึกว่าทาแล้วทำให้ปากเดียเนี่ยดูมีความสุขภาพดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้จักคำว่า MLBB นะ MLBB เนี่ยก็คือย่อมาจาก My Lip But Better นะคะ ก็คือเหมือนทาแล้วดูดีขึ้น ยังให้อารมณ์ว่าเป็นริมฝีปากของเราอยู่ แต่ว่าดูสุขภาพดีดูสวยดู bright ดูอะไรอย่างนี้ขึ้นนะคะ ห้า แท่งนะคะ ที่เดียเลือกมาก็จะเป็น My Lip But Better ในสไตล์ของเดียนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโทนนูดแดงแล้วก็ชมพูนะคะ เพราะว่าเดียรู้สึกว่า สาม โทนนี้ทำให้หน้าเดียดูสว่างสดใสมากขึ้น ดูไม่หมองอะ่ะ เคยเป็นไหมว่าเวลาทาลิปแล้วหน้าเราดูแบบสดใสขึ้นมากับสีบางสีอะทาแล้วหน้าเราดูหมองๆ ดูไม่ได้สดใสขนาดนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูแล้วนะคะว่า MLBB ของเดียเนี่ยมีลิปสีอะไรบ้าง แล้วก็มีของแบรนด์อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ลิปสติกสีแรกที่เป็น MLBB ของเดียนะก็คือจะเป็นสี Surrender ของ NARS นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นโทนแบบ nude nude น้ำตาลนิดๆ ซึ่งเป็นนูดที่แบบว่าทาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ป่วยขนาดนั้น สามารถเอาไปผสมกับสีอื่นๆได้หมดเลยนะคะ นี่นะเห็นปะคือมันจะเป็นสีโทนแบบนี้มีความนูดน้ำตาลที่แบบสวยมากอะอันนี้คือสวยมากๆนะคะ สีนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีขายดีของเขานะ อันนี้คือเดียกดมาในเว็บของ NARS Thailand เลยนะคะ มันแบบ out of stock บ่อยมากๆนะ เดี๋ยวเดียจะทาให้ดูที่ริมฝีปากนะคะ คือพอทาออกมาสีมันเป็นนูดที่แบบเนี่ยเห็นปะพอแต่งหน้า total look วันนี้นะคะ มันก็จะดูดูใสๆ ดูมีความธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าปกติแล้วเดียจะไม่ได้ทาแค่สีนี้สีเดียวนะคะ พอทาสีนี้กลบริมฝีปากทั้งหมดใช่ปะเดียก็จะชอบทาแล้วก็แบบใช้นิ้วอย่างเงี้ยเกลี่ยๆให้มันแบบฟุ้งเลยขอบปากของเราออกมานิดนึง เสร็จแล้วก็จะแต้มสีแดงหรือว่าสีชมพูเข้มๆหน่อยนะคะ ไว้ด้านในปากเนี่ยมันก็จะดูสวยละมุนมากขึ้นนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับสีแรกนี่ ตัวนี้ของ NARS นะคะ เขาก็จะมีความเป็น finish ที่มีความ matte กำมะหยี่นิดๆ คือมันไม่ได้ทำให้ปากเดียตกร่อง แล้วก็ไม่ได้แห้งจนเกินไป ไม่มีความแบบเหนียวหรืออะไรเลยนะคะ ก็คือชอบมากๆนะ ตัวที่สองนะคะก็คือจะเป็นของ Etude นะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Analog Rose นะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นลิปจิ้มจุ่มเหมือนกัน ลิปตัวนี้ได้ชื่อว่าไม่ติดแมสนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเดียลองแล้วมันก็ยังมีความติดแมสอยู่แบบนิดๆหน่อยๆนะ ไม่ถึงกับขนาดไม่ติดแมสเลยอะไรเงี้ย เดียคิดว่าถ้าลิปที่มันไม่ติดแมสเลยอ่ะมันจะ matte แห้งจนเกินไปนะคะ เดียก็ไม่สามารถใช้ลิปแบบนั้นได้นะ เพราะว่าเดียเป็นคนปากค่อนข้างแห้งนะคะ คือจะไม่สามารถใช้ลิป matte ที่แบบ matte มากๆได้ มันจะไม่รอด มันจะแห้งแล้วก็เป็นคราบขาวๆเนาะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ด้วยความที่พื้นริมฝีปากของเดียมันมีความเข้มๆใช่ปะมันจะมีความคล้ำนิดนึงเลยกันตรงบริเวณขอบปากอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้พอเดียทาสีนี้เห็นปะมันจะมีความเป็นแดงๆที่ดู เออ มันอาจจะดูแดงมากอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาทาบนปากเดีย มันดูเป็นแดงที่ทำให้ปากเดียแล้วก็หน้าทั้งหมดนะคะ ดูสุขภาพดีขึ้นนะเนี่ย พอทาที่ปากเห็นปะมันทำให้หน้าดูมีความสดใสแล้วก็ดูมีสีสันมากขึ้นนะคะ แล้วก็พอทาออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความส้มๆนิดๆหนึ่งอะเป็นแดงๆส้มๆอะไรแบบนี้นะคะเห็นปะสีมันดูเป็น everyday ได้ทาไปเรียนทาไปไหนก็ได้ มันดูสุภาพแล้วก็ไม่ได้ดูฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ทำให้ริมฝีปากดูดีขึ้นแล้วก็ไม่แห้งตึงด้วยนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นลิปของ Chanel นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Rouge Coco Flash นะคะ เป็นสี หนึ่งหกหก สี Heat นะ คือสีอันเนี้ยมันจะมีความแดงๆแล้วก็จะมีความก่ำกว่าสีเมื่อกี้มาก สีมันจะเข้มกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทาให้ดู เนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลย คือเดียไม่รู้ว่าในกล้องอ่ะมันจะมองเห็นไหม แต่ว่ามันจะมีความเป็นเพชรๆแบบระยิบระยิบเล็กๆอ่ะทุกคน ซึ่งเดียไม่เคยเจอในลิปอันไหนเลยนะคะ หรือว่าเดียยังไม่เคยแบบเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้อะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ อันเนี้ยมันจะมีความเหมือนเป็นระยิบระยับนิดๆอ่ะ คือในกล้องมันอาจจะมองไม่ได้เห็นว่าเออมันมีความระยิบระยับเล็กๆอะไรเงี้ย แต่แบบตัวจริงเวลามองเห็นจริงๆ มันมีความระยิบระยับเล็กๆ ซึ่งเดียคิดว่ามันสวยมากทุกคน เดี๋ยวเดียจะทาที่ปากให้ดูนะคะ วิธีการทาของเดียนะ คือเดียจะไม่ได้ปาดเขาไปเต็มปากนะคะ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างเข้มนะ แล้วก็มีความชัดนะคะ แต่ว่าคือเดียจะใช้การ tap แบบนี้ นี่ tap แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยเกลี่ยแบบแต้มแต้มแต้ม tap tap แบบนี้นะคะ อยากให้ตรงกลางมันเข้มขึ้นมาหน่อยก็ tap ตรงกลางเพิ่ม นี่ก็จะได้เป็นลุคแบบนี้นะคะ ปากมันจะมีความเฮ้ยฉ่ำๆ คือเนื้อลิปแบบนี้มันจะไม่มีความติดทนอยู่แล้วนะคะ คือกินหรือแบบพูดเยอะๆดื่มน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะมีความหลุดไปอยู่แล้ว เราต้องเติมระหว่างวันอยู่แล้วนะคะ ก็คือต้องพกเติมนั่นแหละ แต่สิ่งที่มันให้เราเนี่ยมันก็คือจะเป็น finish ที่ปากดูมีความสุขภาพดี มีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็สีชัดมากๆ เห็นปะอันนี้คือเดียแค่ tap tap อะสีมันก็ได้ประมาณนี้แล้ว ลิปอันนี้ของ Chanel ก็คือจะเป็นอันที่เดียจะพกไปวันที่เดียขี้เกียจพกลิปสี แล้วก็พกลิปมันด้วยเงี้ยเดียก็จะหยิบเป็นตัวนี้ไป ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทาลิปที่มันแดงกว่านี้ เราก็ค่อยเพิ่มระดับ layer เข้าไปได้นะคะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เดียรู้สึกว่าเป็น MLBB ของเดียมากๆนะ เห็นไหมทาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นริมฝีปากเดียจริงๆปะไม่ได้ดูแบบโดดเด่นมากเวอร์จนเกินไปนะคะ ลิปอีกสองแท่งที่เหลือนะคะ ก็จะมาเป็นโทนชมพูบ้างเนาะพักหลังมานี้นะคะ เดียรู้สึกว่าเดียทาสีชมพูเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันขึ้นมันขับผิวมันทำให้หน้าเดียดูผ่องก็เลยทำให้ MLBB ในครั้งนี้นะคะ มีลิปสีชมพูเพิ่มมา สอง อันเลยนะ อันแรกนะคะจะเป็นของ ทรี ซี อี นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่มันจะมีความแบบฉ่ำๆทาง่าย อันนี้เป็นสีที่ชื่อว่า Overload นะ ถ้าใครไม่ได้ชอบลิปที่ให้ความมันวาวอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ชอบลิปตัวนี้ อันนี้มันจะมีความชมพูแดงๆที่ดูสุขภาพดีนะคะ คือเนื้อมันอะไม่ได้คล้ายกับ Chanel ตัวเมื่อกี้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัว Chanel มันจะมีความเหมือนเงาให้ความ shine แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีแค่ความเงาขึ้นมา แล้วก็จะมีเนื้อที่ดูเข้มข้นกว่า ทุกคนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือเล็บไปจิกกับลิปนะคะ ก็คือแบบ โอ้ my god นี่ลิปมันก็เลยแหว่งไปนะ พอทาสีนี้แล้วอะดูเป็นคนสุขภาพดีที่แท้จริง ดูเป็นคนเฮ้ยบำรุงริมฝีปากมาดี ดูแลปากตัวเองดีทาแล้วก็จะให้ finish เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เดียชอบมากๆ คือถ้าไม่ต้องใส่แมสนะ เดียจะชอบทาเป็นลิปเนื้ออย่างนี้มาก เดียรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับปากเดียได้ดี แล้วก็มันก็ทำให้ปากเดียมีความสวยขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของ ทรี ซี อี นะที่เดียรู้สึกว่าเขาก็ทำได้ดี แล้วรุ่นแบบนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าต้องพกเติมระหว่างวันนะคะ แล้วก็เวลาเดียใช้เนี่ยเดียก็ไม่ต้องพกลิปมันเพิ่มอะเดียก็สามารถแบบแต้มๆแล้วก็เกลี่ยๆแล้วมันก็ทำให้ปากเดียมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แท่งสุดท้ายที่เป็นลิป MLBB แล้วก็เป็นลิปโทนชมพูที่เดียชอบมาก แล้วก็เป็นลิปที่เดียอินมากๆอยู่เลยนะคะ ในตอนนี้ก็คือจะเป็นของ BANILA CO นะ อันนี้จะเป็นสี พี พี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ Flower Shower นะ อันนี้คือเดียเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานทุกคน แล้วก็ชอบมากๆ มากๆจริงๆอ่ะ เป็นโทนสีที่ใช่มากๆสำหรับสีผิวแบบเดีย ตอนที่สวอชที่เคาน์เตอร์ใช่ปะเดียรู้สึกว่าสีแบบเนี้ยเป็นสีที่เดียแทบจะไม่มีในกุเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อโทนชมพูแบบนี้เลยน้อยมากๆเพราะคิดว่าตัวเองอะทาแล้วไม่รอด แต่ก็ไม่เคยลองนะคะ พอมาลองที่ริมฝีปากเท่านั้นแหละรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสีที่เราทาแล้วขึ้นมากๆอ่ะเดี๋ยวเดียทาให้ดูเลย ทุกคนดูดิคือสีเนี้ยทำให้หน้าเดียดูมีความ bright ขึ้นไหมไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันไหมแต่เดียรู้สึกว่าพอเดียทาสีนี้หน้าเดียดูสดใสนะคะ แล้วก็ดูสว่างขึ้นอะมันเป็นโทนชมพูที่แบบมีความติ่งม่วงอยู่เล็กๆในโทนสีของมันนะคะ ที่เดียชอบนะ นอกจากเดียจะชอบสีใช่ไหมเดียยังชอบเนื้อมากๆทุกคนคืออันเนี้ยติดทนแบบติดทนมากๆ ติดทนมากๆจริงอะตอนที่เดียลองใช้ครั้งแรกนะคะ เดียลองสวัดที่มือใช่ปะเสร็จแล้วเดียก็เช็ดมันออกอะไรเงี้ย เดียเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ธรรมดาเนี่ยแหละ แค่อยากจะรู้ว่าเออมันติดทนประมาณไหนอะไรงี้ แล้วเดียก็เห็นว่าเออมันทิ้ง stain ไว้ที่มือของเดีย เดียก็ออกไปเที่ยวใช่ไหมแล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำเดียก็ล้างมือล้างสบู่ด้วยนะ แล้วพอแบบบ่ายๆสายๆก็มาดูที่มืออีกที เฮ้ยมันยังอยู่อะคือแบบเฮ้ยมันเวอร์ไปปะคือมันจะติดทนเกินไปไหมอะไรเงี้ย เฮ้ยชอบรู้สึกว่ามันไม่ต้องทาซ้ำบ่อยๆ ขนาดนั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันติดทนแล้วสีมันจะเข้มอย่างนี้ตลอดนะคะ มันก็จะมีจางลง soft ลงเนาะ ถ้าอยากให้สีมันดูสดใสแล้วก็ bright ขนาดนี้ตลอดเงี้ย ก็ต้องมีการเติมบ้าง อันนี้ก็จะเป็นลิป MLBB ทั้ง ห้า แท่งของเดียนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอที่เดียเอาลิปหรือเอา Product อะไรมาแชร์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย